ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายสิมาเฮ็ดการชำสะระแหน่ไว้ขายเนาะค่ะเนาะ ขายดีก็คักเลย ก็เลยออกแบบ สิยกให้ลูกค้าเลยแบบนี้ค่ะ เป็นขวด เป็นแก้ว เป็นแก้วกาแฟ อุปกรณ์เหลือใช้เนาะค่ะเนาะ กินแล้วมีประโยชน์ เสียเงินแล้วต้องให้มีประโยชน์จักหน่อย มีแก้วอเมซอนเนาะค่ะ คุณตาชอบกิน ฉันสิเก็บไว้ แล้วมาชำสะระแหน่ในถ้วย แล้วเอาถ้วยลงมาแบบนี้ เก๋ดี ก็เลยว่าสิเฮ็ดขาย เพราะว่าสะระแหน่ขายดีค่ะ ชำนำก็บ่ทัน อันนี้ประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้เนาะค่ะนะ เฮ็ดขายก็ได้ ขายสะระแหน่ในถ้วยอเมซอน ถ้วยแก้วที่เหลือใช้เนาะค่ะ กินแล้วเฮาสิเอาถิ่มซื่อๆ เสียดาย ก็เลยเอามาเป็นประโยชน์ในการชำสะระแหน่ โอเคนะคะ ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คุณยายถาออกแบบเอง ไอเดียเกิดความคิด เพราะว่าสะระแหน่ขายดีซะเหลือเกิน ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ